ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ พระเจ้าไม่ได้สัญญาว่า เราจะไม่พบเจอปัญหา แต่ทรงสัญญาว่า จะไม่มีวันปล่อยมือหรือทอดทิ้งเรา ให้เผชิญปัญหาเพียงลำพัง ปัญหาที่เราเผชิญ จึงเป็นเครื่องเตือนใจว่า พระเจ้าคือที่พึ่งพิง และเป็นผู้ดูแลชีวิตของเรา พระสัญญาของพระเจ้าได้บอกว่า จงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้า วางใจในพระองค์ และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ พระเจ้าพระบิดา ลูกขอบคุณความรักอันยิ่งใหญ่ที่ทรงมีต่อชีวิตของลูก ลูกขอมอบแผนงานทั้งสิ้นให้กับพระองค์ ทรงเป็นเยโฮวายิเร พระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียม พระองค์จะเป็นผู้ผ่าทางตัน และประทานหนทางแก่ลูก พระเจ้าคือผู้ที่นำลูกไปยังจุดหมายปลายทาง แม้หนทางที่เดินไปจะเต็มไปด้วยอุปสรรคและขวากหนาม พระองค์ก็จะเดินเคียงข้าง และเป็นผู้นำย่างเท้าของลูก ลูกจึงมีความมั่นใจ ลูกจึงมีความปลอดภัย เมื่อลูกอยู่ในหนทางของพระองค์ และแม้ว่าลูกจะอับจนหนทาง แต่พระเจ้าทรงมีทางออกให้แก่ลูกเสมอ ใจของมนุษย์กะแผนงานทางของเขา แต่พระเจ้าทรงนำย่างเท้าของเขา ลูกอธิษฐานด้วยใจขอบพระคุณในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1